มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
เติมน้ำมันก่อน น้ำมันสิหมด ได้ไหม
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบกุญแจน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
น้ำมันมันสิบ่พอ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกทุกท่านนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับท่านผู้ที่ติดตามใหม่ทุกๆท่านนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในส่วนของช่องณวัฒน์ด้วยนะครับผม แล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะฮะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ชมในส่วนของช่องณวัฒน์ อสังหาครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายทำคลิปก็เป็นสวนลำไยเนี่ยฮะด้านหลังแถวนี้จะเป็นสวนลำไยทั้งหมดเลยนะเอ่อผมเดินจากที่เดินทางจากที่พักมาเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณสิบกว่านาทีเอง สวนลำไยพิกัดนะฮะอยู่ที่ตำบลท่าตุ้มอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะฮะแล้วก็ตั้งแต่ผมวิ่งขับรถเข้ามาในส่วนของที่ดินแปลงนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วจะปลูกลำไยเป็นหลักเลยแล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินให้ชมในส่วนของ ถนนหนทางก่อนก็เป็นในส่วนของถนนทางสาธารณะ แล้วก็แปลงที่ดินที่ขายนะฮะก็อยู่ฝั่งนี้เลย แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะฮะ ถ้าเราหันหน้ามาทางนี้นะฮะด้านหน้าเป็นทิศเหนือ ตรงนี้ก็ลำไยของเพื่อนบ้านนี้ก็ออกช่อแล้วเนี่ยนะฮะลำไยต้นขนาดนี้ประมาณสิบกว่าปีรวมถึง ในส่วนของผมเนี่ยที่มาถ่ายทำคลิปเนี่ยก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีเนี่ยก็จะประมาณนี้นะ ในส่วนของลำไย หน้าแปลงที่ดินเมื่อกี้นี้ผมลองสอบถามจากเจ้าของทรัพย์แล้วเนี่ยหน้าแปลงที่ดิน ว่าจากไหนไปไหนเขาบอกว่าให้นับจากต้น ลำไยเลยทั้งหมดสี่แถว อ่าก็แถวที่หนึ่งเนี่ยตรงแนวเสาไฟเนี่ยนะฮะ แนวเสาไฟรูปแปลงที่ดินนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโฉนดทั้งหมดสองใบนะฮะ อ่าแล้วก็ด้านหน้าติดถนนทางสาธารณะส่วนด้านหลังเนี่ยเอ่อจะติดกับเอ่อลำเหมืองอ่านี่แนวเขตก็ตรงนี้เลย เสาไฟตรงนี้นะฮะแล้วก็นับไปเลยอ่าทั้งหมดสี่แถว ความกว้างของแปลงที่ดินอยู่ที่ยี่สิบแปดเมตรนะฮะ อ่าระบบน้ำไฟไม่มีปัญหาเพราะว่าเจ้าของทรัพย์ได้มีการเจาะบ่อบาดาลแล้วเรียบร้อย อันนี้แถวที่หนึ่งนะฮะแถวที่สอง แถวที่สามตรงนี้เลยอ่าที่มีเพิงเนี่ยนะฮะ ตรงนี้มีการเจาะบ่อบาดาลแล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็ในส่วนของระบบไฟ มีการติดตั้งระบบไฟแล้วเนี่ยนะครับมีปลั๊กอยู่ตรงนี้เห็นไหม อ่าแล้วก็แถวที่ แถวที่สี่แถวนี้อันนี้แถวที่สามนะอันนี้แถวที่สี่ ก็จะมาสุดตรงนี้นี่แนวเขตตรงนี้เลย เนี่ยนะฮะแนวเขตตรงนี้รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโฉนดทั้งหมดสองใบนะฮะ อ่าตรงนี้ก็เป็นในส่วนของทางสาธารณะวิ่งเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแปลงที่ดินเพื่อนบ้านเนาะ ส่วนใหญ่แล้วแถวนี้ปลูกลำไยแล้วก็ดูจากไฟเห็นไหมฮะ ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องไฟระบบน้ำอ่าเจ้าของทรัพย์ ได้มีการเจาะบ่อ บาดาลแล้วเรียบร้อย อ่าส่วนภายในแปลงผมได้เดินสำรวจแล้วเนี่ย เอาความกว้างก่อนนะฮะความกว้างของ อ่าในแต่ละต้นเนี่ยกว้างเก้าเมตรนะฮะจากอีกต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งเนี่ย ความห่างอยู่ที่เก้าเมตร อันนี้มีการวางท่อแล้วเรียบร้อย อ่าส่วนราคาอ่าเจ้าของทรัพย์ อ่าแจ้งว่า อ่าโฉนดสองใบเนี่ยยกแปลงไปเลยในราคา เก้าแสนห้าหมื่น นะฮะ ผมคิดดูแล้วจากเนื้อที่ทั้งหมดสองไร่กับอีกสองงานห้าสิบเอ็ดตารางวาเนี่ย เฉลี่ยต่อตารางวานะครับอยู่ที่เก้าร้อยสี่บาทเอง เห็นไหมฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆหรือท่านที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูกเนี่ยก็เรียนเชิญนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นที่ดินในเมืองอ่าซึ่งอยู่ในตัวอำเภอเนี่ยราคามันก็จะสูงหน่อยแต่นี่มันก็เอ่ออยู่ในส่วนของอ่าตำบลท่าตุ้มเนาะ อ่าแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เกี่ยวกับน้ำเนี่ยท่วมไหมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะเรื่องระบบน้ำ ไม่ท่วมแน่นอน แล้วก็ในส่วนของ เอ่อด้านข้างด้านข้างก็จะมี ติดในส่วนของเพื่อนบ้านเนี่ยเลาะมานี่เลยนะฮะ เมื่อกี้ด้านหน้าก็จะมีแนวเสาไฟใช่ไหมครับ อันนี้ก็ยาวมานี่เลย แล้วขึ้นไปนู่นเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแปลงที่ประกาศขายเนี่ยนะฮะเห็นไหม ปึ๊บอาอายุลำไยก็ สิบสี่สิบห้าปีส่วนผลผลิต ผมได้สอบถามจากเจ้าของทรัพย์แล้วปีหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่ในเนื้อที่ทั้งหมดสองไร่ กับอีกสองร้อยห้าสิบเอ็ดตารางวา อ่าเจ้าของทรัพย์แจ้งว่าถ้าช่วงราคาดีหน่อยก็ประมาณแสนสี่แสนห้านะฮะ อ่าทั้งหมดสองไร่เนี่ยนะฮะ สองไร่สองงานห้าสิบเอ็ดตารางวา แต่ช่วงเอ่อถ้าราคาลำไยไม่ดีก็อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆแสนหนึ่งแสนสองก็ประมาณนี้ เนี่ยนะฮะเห็นไหม ยาวมาเลยเมื่อกี้นี้ผมเอาโดรนขึ้นบินก็เดี๋ยวเอ่อ ท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นภาพมุมสูงด้านบนเนี่ยนะฮะ อันนี้อ่า ลำไยตรงนี้เขาเสียบใหม่ ตรงนี้เนี่ยนะ อันนี้ก็ประมาณอายุ แปดเก้า ปี อ่าผมคิดว่าต้นเดิมมันน่าจะตายเนี่ยนะฮะเห็นไหม อ่าส่วนถ้าต้นประมาณนี้ก็ประมาณ สิบห้าสิบหก ปีได้ ประมาณเนี้ย อายุไม่ถึงยี่สิบปีนะฮะลำไย อ่าพูดถึงว่าถ้าเราตัดแต่งกิ่งซะหน่อยเนี่ย อ่าเพื่อจะให้อ่าเขาสวยเนี่ยมันก็ตกแต่งเพื่อทำเป็นพุ่มเนี่ย แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยหน่อยผมคิดว่า อ่ามันก็จะให้ผลผลิตเยอะ นี่ พวกท่อน้ำนี่ได้มีการวางไว้หมดแล้วนะครับนี่ เห็นไหมเห็นระบบท่อไหม นี่ก็จะเป็นอ่าง น่าจะ สูบน้ำมาเพื่อจะไปใช้ภายในแปลงนี่แหละผมคิดว่าเนี่ยนะ เนี่ยพอดูจากระบบท่อเนี่ยเห็นไหม ได้มีการวางท่อไว้หมดแล้วนะฮะ อ่าสวนพิกัดนั้นย้ำอีกทีนะฮะอยู่ที่ตำบลท่าตุ้มอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน เนี่ยมันก็จะมีลูกอยู่เหมือนกันเห็นไหมเพราะตอนนี้ลำไยมันก็เพิ่งจะออกเนาะมันก็ยังออกไม่เต็มที่ยกเว้นว่าบางแปลง ซึ่งทำลำไยนอกฤดูเนี่ย ลำไยมันก็จะเยอะหน่อยแต่ราคามันก็จะสูงนะ อ่าเพราะว่าผลผลิตมันก็ยังมีแต่ไม่เต็มที่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยดู ซิมไหมซิมเบิงซิมเบิงโอ้โห ผมชอบมากเลยเนี่ยมาทำ มาทำคลิปสวนลำไยสวนมะม่วงเนี่ยโอ้ ลำไยส่วนมากก็ปลูกอีดอ เนื้อเยอะแล้วกรอบอ่ะ เนี่ยดูดิ เห็นนะ มันก็เริ่มออกแต่มันก็ไม่เยอะนะเนี่ยดู หวานและกรอบมากเลย ข้อดีคือเนื้อมันเยอะอีดออ่ะเนื้อมันเยอะ แต่ส่วนพันธุ์ สีชมพูน่ะเดี๋ยวนี้อย่างที่ผมเคยแจ้งไปน่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยปลูกกันแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่า ตลาดเขาไม่รองรับก็ได้นะผมว่านะ ถ้าตลาดรองรับเนี่ยมีหรือที่เขาจะไม่ปลูกใช่ไหม โอ้ยดูนี่ มันก็อดอดชิมไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่ชิมเราก็ไม่รู้อีกเนาะในแต่ละแปลงเออลำไยเขาดีไม่ดี หวานไม่หวานอร่อยไม่อร่อยเนี่ยเออแต่ทำไมต้นนี้มันดกวะลูกเบ้อเร่อเลย ให้ดูดิโอ้สุดยอด หวานและกรอบมากเลยดูเดี๋ยว เนี่ย น้ำถึงปุ๋ยถึงหน่อยก็โอ้ยังไงมันก็ดกเนาะ เพราะส่วนใหญ่แล้ว ไอ้แหล่งที่เขาปลูกลำไยเยอะๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับดินน่ะ ทำไมเกษตรกรเขาไม่อยากไม่อยากที่จะปลูกอย่างอื่นอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งตลาดไม่รองรับ สอง ดินอาจจะไม่เอื้ออำนวยในการปลูกอย่างอื่นน่ะผมคิดว่าอย่างนี้นะ เนี่ยผมมาท้ายแปลงแล้วเนี่ยมันก็มาสุดตรงเนี้ยแนวต้นกล้วยเนี่ยยาวไปเลย แล้วตรงเนี้ย มันก็ เป็นบ่อเห็นเจ้าของทรัพย์เขาว่านะ แต่อันนี้มันไม่ได้อยู่ในส่วนของแปลงของเรานะเพราะแปลงของเรามันก็จะสุดตรงเนี้ย ที่มีแนวกล้วยเนี่ยนะฮะยาวไปเลย ตรงนี้จะเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่เลยเห็นไหม ตรงนู้นก็จะเป็นเพื่อนบ้านละ อ่าก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นลำไยทั้งหมดเลย เนี่ยครับ ปึ๊บเห็นไหม ว้าบ เอ่อส่วนแปลงที่ดินก็เอ่อแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะโฉนดมันสองใบ แล้วก็แปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้าแปลงหันไปทางทิศเหนือ อ่าส่วนราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ เก้าแสนห้าหมื่น เนาะ ก็ตกตารางวาละเก้าร้อยสี่บาท ทั้งหมดมันสองไร่กับอีกสองร้อยห้าสิบเอ็ดตารางวา ก็เจ้าของทรัพย์ก็ส่งโฉนดมาให้ผมดูแล้วก็เมื่อกี้นี้ผมเอาโดรน ขึ้นบินเดี๋ยวเราก็อาจจะได้เห็นภาพมุมสูงเนาะ ส่วนการเดินทางต้องขอขอบคุณสารปรับปรุงดิน My Power Green Plus นะฮะสำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องดินก็ปรับปรุงดินก่อนเลย ส่วน ปุ๋ยต่างๆก็ยกหู หา พี่ประกิตได้เลยเพราะว่าที่บริษัทก็มีผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเนาะเออมันจะมีปุ๋ยที่เป็น แคปซูลอ่ะ หนึ่งเม็ดเนี่ยนะฮะ ผสมน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ เออมันเป็น ปุ๋ย อินทรีย์นะฮะไม่ใช่เคมีนะ ก็ถ้าสนใจก็สามารถยกหูหาพี่ประกิตได้เลยโดยตรง